สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเติร์กในช่อง The HYPETECH อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราตามหัวข้อคลิปเลยที่เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการประกอบแบตเตอรี่นะครับ ก็ทุกคนอาจจะตามช่องเรามาสักพักแล้วนะครับ ก็ช่องเรานะครับจะลงวิดีโอทุกวันอังคารและวันศุกร์นะครับ วันอังคารเนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอของคุณโจ้เขานะครับ แล้วก็วันศุกร์เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอของผม ซึ่งเป็นคลิปนี้แหละที่ลงวันศุกร์ที่ สิบ เก้า หลายๆคนคงสงสัยเรื่องแบตเตอรี่กันมามากนะครับ ก็มีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาถามในคอมเมนต์ว่าแบตเตอรี่เนี่ยปกติเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับผม ซึ่งตัวที่ทุกคนน่าจะถามถึงมากที่สุดก็คือตัวลิเธียมไอออนฟอสเฟตตัวนี้นะครับ คือผมจะอธิบายค่อนข้างที่จะลงลึกเกี่ยวกับเทคนิคนิดนึง ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของช่องเรา คราวนี้ตัวนี้เรียกว่าลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ การที่เราจะประกอบแบตเตอรี่หนึ่งเซลล์ได้นะครับลิเธียมไอออนฟอสเฟตเนี่ยหนึ่งก้อนเนี่ยหนึ่งก้อนตรงเนี้ยมันจะมีค่าโวลต์เท่ากับ สามจุดสอง โวลต์นะครับ ทุกคนฟังดีนะ ถ้าเราอยากถ้าเราอยากให้มันเป็น สิบสอง โวลต์เนี่ย คือมันจะมีการต่ออยู่ สอง แบบนะครับ ก็คือการต่อแบบอนุกรมกับการต่อแบบขนาน ถ้าเป็นการต่อแบบอนุกรม มันจะต่อโดยการเอาขั้วบวกของก้อนที่ หนึ่ง ต่อเข้ากับขั้วลบของก้อนที่ สอง เราเอาขั้วขั้วบวกนี้ขึ้นนะครับผม อันนี้คือขั้วบวก แล้วก็อันนี้คือขั้วลบ เราก็เอาก้อนที่เป็นขั้วบวกมาต่อขั้วลบ อันนี้เรียกว่าการอนุอันนี้เรียกว่าการอนุกรม จะทำให้โวลต์เนี่ยเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราต่อขนานคือแบบที่สองแล้วนะครับ ต่อขนานหมายความว่าขั้วบวกเดี๋ยวผมวาดรูปให้ดูนะขั้วบวกกับขั้วบวกของแบตสองก้อนเนี่ยต่อเข้าด้วยกันขั้วลบกับขั้วลบของแบตสองก้อนเนี่ยต่อเข้าด้วยกัน อันนี้เรียกว่าแบบขนาน คราวนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องซีเรียสด้วยว่าต่อแบบอนุกรมหรือต่อแบบขนานนะครับ ก็ตามกฎของไฟฟ้าทั่วไปเลยครับ ถ้าเราอยากจะนำไปใช้ในระบบที่มีโวลต์เท่ากับ สิบสอง โวลต์ เราจำเป็นที่จะต้องให้ไฟฟ้าที่เรามีมีค่าเท่ากับ สิบสอง โวลต์เท่ากัน ยกตัวอย่าง ถ้าเรามีมอเตอร์ที่มีแรงขับที่ที่จะขับได้เนี่ยคือ สิบสอง โวลต์กี่แอมป์ไม่รู้แหละแต่มันเขียนไว้แล้วว่า สิบสอง โวลต์ เราไม่สามารถเอาตัวแบตก้อนเดียวเนี่ยไป run ตัวมอเตอร์ได้ เราจำเป็นต้องทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบสอง โวลต์ก่อน ซึ่งถ้ามีแบตเตอรี่ที่มีก้อนเดียวเป็น สิบสอง โวลต์ อย่างเช่นแบตเตอรี่รถยนต์อย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะ run ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตที่เพื่อนๆถามมาหลังมาเยอะๆเนี่ย คือมันจำเป็นที่จะต้องเป็น สี่ ก้อนนะครับ ระบบ สิบสอง โวลต์ของลิเธียมไอออนฟอสเฟตจะเป็นสี่ก้อน นอกเรื่องนิดนึงสำหรับใครที่รู้จักแบตไซส์นี้นะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นไซส์ สามสองหกห้าศูนย์ นะ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เนี่ยจะเป็นลิเธียม ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ มันจะเป็นลิเธียมไอออนธรรมดานะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ด ถ้าเราอยากจะได้ สิบสอง โวลต์ เราต่อ ให้ได้ สาม ก้อนเราก็ได้ สิบสอง โวลต์แล้วครับ คราวนี้เมื่อเพื่อนๆเห็นภาพว่าตัว สิบสอง โวลต์เนี่ยก็คือคือเราจะประกอบแบตขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับระบบที่เราจะเอามาใช้งานว่าเราอยากจะใช้งานตัวระบบเนี้ยที่กี่โวลต์ ตัวอย่างถ้าเราสายอยากจะใช้งานเกี่ยวกับ ถ้าเราใช้งานกับโซลาร์เซลล์นะ ผมจินตนาการว่าเพื่อนๆฟังรู้เรื่องนะ ก็จะสามารถที่จะเลือกตัว เอ็ม พี พี ที ที่มีการดันระบบชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้ ก็คือเท่าหนึ่งอ่ะ ก็คือถ้าเป็นตัวเนี้ยก็เอามาต่ออนุกรมกัน แปด ก้อน ต่ออนุกรม แปด ก้อนก็จะได้ ยี่สิบสี่ โวลต์ อย่างเงี้ยครับเป็นต้น เพื่อที่จะขับมอเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ถ้าเราเอาแบตเตอรี่มาขนานกัน สี่ ก้อน ก้อนละ ห้า แอมป์หรือว่า ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ย เราจะได้แบตเตอรี่ที่ความจุ ยี่สิบ แอมป์ทันไหมก็คือเป็นการเอาแอมป์มาบวกกัน สี่ ก้อนก้อนละ ห้า แอมป์ใช่ไหมก็เอาแอมป์มาบวกกัน อืมคราวนี้พอเราอนุกรมเนี่ยอ่าแต่โวลต์เท่าเดิม เท่ากับว่าถ้าเราเอาสี่ก้อนเนี้ยมาขนานกัน เราจะได้ไฟอยู่ที่ สามจุดสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์อันนี้เคลียร์เรื่องเรื่องแอมป์กับเรื่องโวลต์ก่อนเนาะอ่ะต่อไปก็คือถ้าเราเอามาอนุกรมกันโวลต์ที่ได้คือ สิบสองจุดแปด โวลต์และแอมป์ที่ได้เท่าเดิมกับถ่านหนึ่งก้อนครับคือ ห้า แอมป์ตามทฤษฎีนะตามทฤษฎี คราวนี้ถามว่าการที่เอาสี่ก้อนมาต่อขนานกับอนุกรมเนี่ยค่าทางไฟฟ้าหรือว่าวัตต์เนี่ยเท่ากันไหมขอตอบนะครับว่าเท่ากัน คือมันได้พลังงานเนี่ยมันได้กำลังไฟฟ้าเนี่ยที่เท่ากัน แต่ว่าถ้าระบบของคุณเนี่ยเป็น สิบสอง โวลต์แต่ว่าคุณเอามาขนานกัน มันก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ get เนาะแต่วัตต์เท่ากันใช่โอเคเอายิ่งกว่านั้นอีกถ้าทุกคนไม่เข้าใจวัตต์เท่ากันหมายความว่าสมมติว่าผมมีหลอดไฟที่มีกำลังขับเคลื่อนเนี่ยอยู่ที่สามโวลต์นะครับแล้วผมก็เอาตัว สิบสอง โวลต์มาต่อเนี่ยมันไม่สามารถที่จะใช้ได้หรือหลอดขาดไปเลย แต่ว่ากลับกันเลยคือถ้าสมมติว่าหลอดไฟ สิบสอง โวลต์เอาตัวไอตัว สามจุดสอง สามจุดสอง โวลต์ที่เราต่อขนานเนี่ยมาต่อเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความต้องการของระบบเนี่ยเป็นเรื่องที่เราควรจะมองตั้งแต่แรกเลยซีเรียสตั้งแต่แรกว่าตัวโหลดเนี่ยมันคือเท่าไหร่เราจะได้ทำการประกอบแบตเตอรี่ถูกนะครับซึ่งตาม normal นะพื้นฐานโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาใช้กันอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ถึง สี่สิบแปด โวลต์นะครับ สิบสอง สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก แล้วก็ สี่สิบแปด นะครับ หรือจะสูงกว่านั้นก็ได้ ให้ความรู้คือเป็นเป็นเรื่องที่ผมรู้อีกนิดนึงนะครับ ก็คือตัวแอมป์คือพอเวลาโวลต์เราเพิ่มขึ้นน่ะตัวแอมป์ที่ใช้ก็จะน้อยลงทันปะข้อดีของการใช้โวลต์เยอะนะครับสำหรับโซลาร์เซลล์ที่บ้านนะก็คือการใช้สายไฟที่บางลงได้นะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งโวลต์เยอะเนี่ยเราจะใช้แอมป์น้อยนะครับผม ส่วนวิธีการคำนวณเนี่ยผมได้อธิบายไปในคลิปก่อนๆแล้วเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้มุมนี้แล้วกันเนาะ วิธีการคำนวณของหลักการของโอห์มเนี่ยมันช่วยในตรงนี้ที่ว่าถ้าโวลต์เยอะเนี่ยระบบที่โวลต์เยอะจะใช้สายไฟที่เล็กลงนะครับ ถ้าใครใช้ สิบสอง โวลต์ถ้าใครใช้ ระบบโซลาร์เซลล์ สิบสอง โวลต์แล้วใช้จำนวนเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้สายไฟเนี่ยใหญ่มากแอมป์เนี่ยมันจะต้องจ่ายเยอะเพื่อที่จะให้ได้กำลังที่เท่ากันเนาะอันนี้อันนี้พูดไว้ก่อนเดี๋ยวอธิบายละเอียดคลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปนี้มาเคลียร์เรื่องแบตเตอรี่ก่อนว่าการต่ออนุกรมขนานเนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้โอเคถ้าใครสงสัยเรื่องแบตเตอรี่นะครับก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้นะครับผมหรือว่าใครอยากจะปรึกษาอะไรก็ด้านล่างเลยขอเชิญด้านล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปที่ช่วงนี้แบตเตอรี่มาแรงมากๆนะครับหลายๆคนรอบๆตัวผมก็เริ่มที่จะมาประกอบแบตเตอรี่กันแล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการใช้ไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็ระวังกันด้วยนะเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันอันตรายพอสมควรนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ